เราจะเป็นดังแสงแห่งรุ่งอรุณอัลอิสลามที่มีความเข้มแข็งและความศรัทธา
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความจำเริญความเมตตาความปราณีจากเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่าน พี่น้องครับ กลับมาพบกับ กันอีกครั้งหนึ่งในประตูสู่ความเมตตา ที่เราจะได้รับความเมตตาจากเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ นะฮะวันนี้เรามาอยู่ในประตูที่ ยี่สิบห้านะครับก็คืออัลอินฟากุฟีซะบีลิลลาห์ การที่เราใช้ สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามาเนี่ย ใช้ไปในทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เหมือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ กล่าวไว้ในซูเราะห์อัตเตาบะห์ อายะห์ที่เก้าสิบเก้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้บอกว่ามินัลอาราบิ มะยุมินุบิลลาฮิวัลอาคิร วะยัตตะคิดุมายุนฟิกุ กุรบาตินอินดัลลอฮ์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้บอกนะครับว่าในหมู่อาหรับ ชนบทนั้น มีผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและวันอาคิเราะห์ และถือเอาสิ่งที่ตน บริจาคไปนั้น เป็นการใกล้ชิด กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การเอาบริจาคที่เขาบริจาคไปเป็นการใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะศอลาวาติรรอซูลอะลาอินนะฮา กุรบะตุลละฮุม ซะยุดคิลุฮุมุลลอฮุฟีเราะห์มะติฮิอินนัลลอฮะกอฟูรุรเราะฮีม การที่ เอาการบริจาคนั้นเป็นการใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์และเป็นการขอพรของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮ์จึงบอกว่าจงรู้เถิดว่าแท้จริงมันเป็นการขอพรของรอซูล นะครับ แท้จริงมันทำให้ใกล้ชิดแก่พวกเขา นะ นี่คือสิ่งที่วะศอลาวาตุรอซูลอะลาอินนะฮากุรบะ อินนะฮา กุรบะตุลละฮุม เป็นการใกล้ชิดกับพวกเขา การสรรเสริญการที่บริจาคหนทางของอัลลอฮ์ และการศอลาวาตให้กับท่านรอซูลนั้น อัลลอฮ์บอกว่าเป็นนะ แท้จริงมันเป็นการ ใกล้ชิดนะทำให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใกล้ชิดกับพวกเขา ซยุดคิลุฮุมุลลอฮุฟีเราะห์มะฮ์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ก็จะ ให้เขานั้นได้อยู่ในความเอ็นดูเมตตา ได้อยู่ในความเอ็นดูเมตตาของอัลลอฮ์ ใครก็ตามที่อะไรครับ ใช้การบริจาคนั้นเป็นการใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ และเป็นการศอลาวาตต่อท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น อัลลอฮ์บอกว่า อัลลอฮ์จะให้เขานั้นอยู่บนการ การอะไรครับ การ เอ็นดูเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นถามว่าวันนี้เรามีทรัพย์สินเงินทอง เยอะแยะมากมายนะครับหรือว่ามีบ้าง เราอยากจะทำตัวให้เรานั้นได้ใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากันบ้างหรือเปล่า นะหรือเราอยู่ว่างๆเรานะ สรรเสริญต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดนะ เราสรรเสริญต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากันบ้างไหมเพราะใครที่ทำเช่นนี้ อัลลอฮ์บอกว่าซยุดคุลุฮุลลอฮุฟีเราะห์มะติอัลลอฮ์จะให้ชีวิตเขานะอยู่ นะความในความเมตตา ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินนัลลอฮะกอฟูรุรอฮีมแท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ พระองค์ทรงอภัยโทษ ผู้ทรงเอ็นดูเมตตาเสมอ นี่คือคุณลักษณะของพระองค์อัลลอฮ์คือผู้ทรงกอฟูร ผู้ทรงอภัยโทษยิ่ง และก็รอฮีมผู้ทรงเมตตายิ่ง ถามว่าวันนี้ เราเสาะแสวงหาความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากันบ้างหรือเปล่า หรือเราเสาะแสวงหา ปัจจัยยังชีพกันอย่างเดียว วันหนึ่งวันหนึ่ง เรามีแต่นั่งนึกว่าวันนี้เราจะได้อะไรกินวันหนึ่งวันหนึ่งเรานึกว่าวันนี้เราจะได้อะไรฮะ จะได้สตางค์กี่บาทอัลลอฮ์พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่เราคิดกัน นี่คือสิ่งที่เราวาดหวังกัน แต่เราจะต้องมานั่งคิดกันใหม่แล้วนะครับว่าวันนี้เราจะหาความพึงพอใจจากอัลลอฮ์จะหาความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้อย่างไร หนึ่งในวันนี้ที่เราจะต้องหาคือ เมื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปิดโอกาสให้เรามีทรัพย์สินบ้าง ให้เรานั้นทำการบริจาค อ่ะทีนี้เรามาถามตัวเราเองอีกนะครับว่าในการบริจาคนะการบริจาคที่ดีที่สุดนั้นนะทำบริจาคยังไงเออ เราจะบริจาคยังไง ทีนี้เรามานั่งคิดเองไม่ได้ ว่าการบริจาคที่ดีที่สุดมันคือการบริจาคแบบไหน และทำอย่างไร เราก็ต้องไปดูตัวบทหลักฐานว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ายังไง หะดีษนี้บันทึกโดยท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวนะครับว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้อย่างนี้นะครับคอยรุศศอดะกะฮ์มากานะอะลาฎอฮริฆินะ การบริจาคที่ดีที่สุดนั่นก็คือการที่ท่านนะครับ การที่ท่านนั้นนะยังจำเป็นที่จะต้องใช้ นะ ใช้อะไรครับใช้ทรัพย์สินอันนั้นอยู่ ในขณะที่ท่านท่านทั้งหลายยังมีอยู่และก็ต้องการใช้ทรัพย์สินอันนั้นด้วย อันนี้คือการบริจาคที่ดีที่สุด อัลลอฮ์ฉันจะบริจาคได้ยังไงเนี่ยฉันต้องจ่ายให้กับลูกนะฮะไปโรงเรียนจ่ายค่าเทอมลูกจ่ายไปนั่นไปซื้อของที่นั่นไปซื้อของที่นี่เยอะแยะมากมายนั่นแหละนั่นแหละนบีบอกว่านั่นแหละบุคคลแบบนั้นแหละการทำซอดากอฮ์ที่ดีที่สุด เราต้องจ่ายนั่นอย่าต้องจ่ายนี่อยากจะต้องใช้ตรงนั้นอยากจะใช้ตรงนี้นั่นแหละการทำซอดากอฮ์ที่ดีที่สุดว่าเราจะต้องอยากที่จะเอาไปทำตรงนั้นอยากที่จะเอาไปทำตรงนี้ พี่น้องครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้บอกว่าให้พวกท่านทั้งหลายบริจาคทรัพย์สินทั้งหมดที่ท่านมีอยู่พี่น้องเอานะครับบางบ้าง นะบางคนมีเป็นหมื่นเป็นแสนบริจาคสักสักสักนิดแล้วก็เรื่องดีเนี่ยพันครึ่งพันร้อยหลักร้อยหลักพันหลักแล้วแต่พี่น้องจะ อยากที่จะ ทำให้ชีวิตของพี่น้องอยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแค่ไหน อยากที่จะซื้อสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาทรัพย์สินของอัลลอฮ์นี่แหละมาซื้อสวรรค์ของพระองค์ ด้วยกับการทำคุณงามความดีด้วยกับการทำซอดะกอฮ์ ด้วยกับการบริจาค และท่านนบีหนึ่ง การบริจาคที่ประเสริฐสุดก็คือบริจาคขณะที่ท่านยังต้องการทรัพย์นั้นอยู่ สองอุวับดะบิมันตาอูนและการบริจาคกับผู้ที่ประเสริฐที่สุดก็คือการบริจาคกับผู้ที่ ท่านดูแลอยู่ เช่นท่านดูแลใครล่ะท่านดูแลป๋าของท่านมะของท่านพ่อแม่ของท่านปู่ย่าตายายของท่านท่านดูแลอยู่ใช่ไหมอ่านั่นแหละซอดะกอฮ์ให้กับท่าน ลูกใช่ไหมอ่านั่นแหละที่ดีที่สุดละ หะดีษนี้บันทึกโดยท่านอิหมัมบุคอรีอัลลอฮ์พี่น้อง ตกลงว่าการที่เราจะนึกถึงว่าเอ๊ะฉันจะทำซอดะกอฮ์ให้ใครดีที่สุด นะ ซอดาเกาะห์ให้กับใครดีที่สุด กับบุคคลที่ฉันจะทำซอดาเกาะห์ให้ดีใครดีที่สุดคนที่ใกล้ชิดตัวของท่านน่ะ วับดะมิมาตาอูนกับคนที่ใกล้ชิดตัว พี่ของท่านน้องของท่านนะ นะพ่อของท่านแม่ของท่านลูกลูกของท่านอัลลอฮ์ให้ไปเถอะ เพราะบุคคลที่จะมาดูแลมานมาดมาเยี่ยมเยียนมามาใจใส่มานะฮะมามาอะไรครับ มาให้กำลังใจพวกท่านทั้งหลายนั่นน่ะ คนที่อยู่ใกล้ตัวท่านนั่นแหละ ดังนั้นจงผูกมัด ความใย ความสัมพันธ์นะครับหรือผูกใยแห่งความรักในบุคคลที่ใกล้ชิดกับตัวของท่านให้มากๆดังนั้นความประเสริฐที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงให้ความประเสริฐกับบุคคลที่อะไรครับติดต่อสัมพันธ์กับเครือญาติได้ผลบุญอย่างนั้นได้รับความ ได้รับความสุขอย่างนี้ได้รับอายุยืนยาวได้ริสกีเพิ่มพูนเนื่องด้วยจากอะไรนั่นแหละที่ท่านทำแบบนี้ท่านจะได้มีเอาชีวิตยืนยาวเพราะอะไรครับพี่น้อง ก็เนื่องด้วยจากว่าตัวของท่านนั่นแหละ เป็นคนที่ยืดอายุให้กับท่านด้วยกับการบริจาคกับคนที่ใกล้ตัว อัลลอฮ์พี่น้องหลายคนนะฮะ ญาติมายืมตังค์ นะให้พี่น้อง รู้ว่าเขาแย่เขาเขาเป็นคนที่อะไรฮะ นะลูกก็เยอะรู้อะไรก็แย่นะครับดูก็เยอะภายะภาระก็เยอะ อัลลอฮ์เราเป็นคนที่มีทรัพย์สินเยอะแยะมากมายเหลือเฟือ ยกให้ไปเลย เขาก็พยายามที่อยากจะส่งคืนนั่นแหละแต่บางครั้งอาจจะช้าหน่อยอาจจะอะไรหน่อยอาจจะติดขัดนู่นติดขัดนี่ พี่น้องครับ หะดีษอีกหะดีษหนึ่งที่ท่านนบีบอกว่าใครก็ตามที่ให้ความง่ายดายในเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้ความง่ายดายกับเขาในวันกิยามะฮ์ อัลลอฮฺอักบัรพี่น้อง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครครับพี่น้องของท่าน ผู้ที่มานามาให้แก่ท่านเมื่อยามท่านเสียชีวิต ผู้ที่มาเยี่ยมท่านเมื่อท่านนะครับเจ็บป่วย คนที่มาดูแลท่านเมื่อท่านนะครับไม่สบาย ดังนั้น หลายคนจึง ดูนะครับว่า ตัวของเราเองนะอัลลอฮ์ไปให้คนที่นั่นให้เงินที่นี่ให้เงินที่นู่น แต่กลับมาดูหะดีษท่านนบีอัลลอฮ์ท่านนบีบอกว่าซอดาเกาะห์ที่ประเสริฐสุดก็คือการทำซอดาเกาะห์กับคนที่ที่อะไรฮะ ที่ใกล้ตัว ให้เริ่มกับคนที่ใกล้ตัว อ้าวว่าตอนนี้เรารู้แล้วเราทราบดีแล้ว อัลลอฮ์ เราต้องเริ่มเริ่มใหม่อ้าวเอาคนที่ใกล้ตัวดูแล้ว ถามพี่เขาน้องใครเดือดร้อน ช่วยได้ช่วย ถามว่าทำเพื่ออะไรทำเพื่อหวังความเมตตาจากอัลลอฮ์ ทำเพื่อให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอใจ การที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอใจมนุษย์พอใจไหมอัลลอฮ์พี่ๆน้องๆรัก รักคนคนนี้มากเพราะอะไรครับช่วยเหลือดูแล นะ ญาติพี่น้อง นะ เวลาเจ็บไข้ไม่สบายเอาไปเยี่ยม นะคนนั้นคนโน้นคนนี้นะ เวลาอะไรฮะเขาขาดนะทรัพย์สินเงินทองเอาช่วยเหลือ ลูกเขาเรียนเอ่อเรียนหนังสืออ้าวช่วยในเรื่องการศึกษา นี่แหละครับ เป็นผลดีของบุคคลที่บริจาค และอีกหะดีษหนึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้นะครับว่าจาอะรจุลุนอิลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีคนคนหนึ่งในชายคนหนึ่ง ได้มาหาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ ฟะกอละและชายคนนี้ก็ได้ถามท่านรอซูลว่ายารอซูลุลลอฮ์โอ้รอซูลของอัลลอฮ์ อายุศอดะกะอะซะมุวะอัจรออะซะมุอัจรัน ซอดะกะอะไรที่นะยิ่งใหญ่ที่สุดในเรื่องผลบุญ อัลลอฮ์พี่น้อง พี่น้องก็อยากรู้ผมก็อยากรู้เหมือนกัน ซอดะกะแบบไหนที่ได้ผลบุญเยอะที่สุดนะยิ่งใหญ่ที่สุดนะแจ๋วที่สุด พี่น้อง ดูสิท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะตอบว่าไง ถ้าพี่น้องตอบตอบว่าไง ก็คือซอดะกะห์ด้วยกับเงินเยอะๆใช่ไหม เออมันน่าจะใช่เหมือนกันนะ หรือว่าซอดะกะห์ ด้วยกับอาฮะ ด้วยกับคนที่ยากไร้ นะมากๆอ่ะทีนี้เรามาดูซิว่าท่านนบีจะตอบไง ท่านนบีบอกอันตะไออันตะตะซัดดะกะวะอันตะซอฮีฮุน ชะฮีฮุนตัคชัลฟักร อัลลอฮ์ท่านนบีบอกการที่ทำซอดะกอฮ์การบริจาคที่ดีที่สุด หนึ่ง การบริจาคทานในขณะที่ท่านสุขภาพดีอยู่ อัลลอฮ์ตอนนี้พี่น้องมีสุขภาพดี ไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยอัลลอฮ์บริจาค ทำไมท่านนบีจึงบอกแบบนี้ครับพี่น้อง คนเมื่อมีความสุขสุขภาพพลานามัยที่ดีนะอัลลอฮ์จะไปเที่ยวสารพัดที่ไม่บริจาค จริงไหมพี่น้องไปเที่ยวทุกที่เลยไปที่นั่นถามตรงนั้นไปยังออกไปมาแล้วถามประเทศนี้ไปไหมเอาไปมาแล้วประเทศนั้นไปไปมาแล้วแต่ถามว่าไปอะไรฮะไปฮัจญ์ยังโอ้ยนึกนานนิดหนึ่ง อ๋อไปมานู่นมากี่ปีแล้วก็ไม่รู้ ถามไปอุมเราะห์ยังอ๋อยังเลย แต่ไปสารพัดทุกที่เลยเนี่ยพี่น้องจะนึกให้ดีนึกให้ดี นึกให้ดีนะครับว่าการที่เราใช้ทรัพย์สินของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในขณะที่หนึ่ง ซอฮีห์ท่านมีสุขภาพพลานามัยที่ดี ถามว่าทำไมท่านนบีจึงบอกว่าในขณะที่มีสุขภาพพลานามัยดีเพราะบางคนมีสุขภาพพลานามัยที่ดีลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันเป็นเช่นกันนี้ใช่ไหมครับพี่น้อง ลืมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในขณะที่ท่านนั้นสุขภาพพลานามัยที่ดี อัลลอฮ์สุขภาพยังดีอยู่อัลลอฮ์อีกนาน นะ อีกนาน เดี๋ยวก็ค่อยอะไรครับค่อยทำความดี เดี๋ยวค่อยอะไรฮะ ค่อยค่อยอะไรฮะค่อยทำอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เนี่ยคนเมื่อสุขภาพดีลืมอัลลอฮ์ ชะฮีฮ์ และเป็นคนที่ เสียดายตังค์ จะบริจาคไปอัลลอฮ์เสียดายแต่ไปเที่ยวนะฮะ ไปจ่ายนะ ซื้อของซื้อของเล่นเขาไปเที่ยวสนุกสนานไปเที่ยวรื่นเริงไม่เสียดาย แต่พอจะบริจาคทั้งทีอัลลอฮ์คิดแล้วคิดเล่าคิดแล้วคิดแล้วคิดจนปวดหัว ไปตังเอาตังที่ไปจ่ายเข้าอะไรฮะเข้าสถานที่นะสวนสนุกไม่คิดเยอะ พอลูกเล่นลูกอะไรเออเหมือนได้เหมือนได้มา มันเห็นเห็นทันตาไม่เป็นไรได้เล่นไง แต่ไปบริจาคไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์มันวาดภาพไม่เห็นมันเห็นยังไง อัลลอฮ์บอกว่าใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกให้สวนสวรรค์ได้รับผลบุญอย่างนั้นมองไม่เห็นอัลลอฮ์พี่น้อง แล้วก็ยิ่งหนักเข้าไปอย่างหนึ่ง สุขภาพพลานามัยที่ดีสอง ขณะเสียดายตังค์อัลลอฮ์ถึงมีเยอะนั่นแหละแต่ก็ยังเสียดาย เพราะถ้าหากบริจาคไปแล้วมันยุบอ่ะ มันยุบอ่ะมันไม่ได้เพิ่ม ถึงแม้ว่าเราเอาไปไปสนุกสนานที่ไหนมันก็ยุบเหมือนกัน แต่เราก็เออยังได้กลับมาด้วยกับการสนุกของเราการรื่นเริงของเราการได้ไปเที่ยวของเรา นะแต่บริจาคไปไม่รู้ใครเอาไปไปประโยชน์ตรงไหน แต่พี่น้องครับ การบริจาคไปเนี่ยยิ่งทารกอจาริยะไปสร้างถนนหนทางไปสร้างนะครับสะพานไปสร้างบ่อน้ำไปสร้างมัสยิดไปสร้างการที่ศึกษาไปสร้างที่พักอัลลอฮ์พี่น้อง ผลบุญอย่างต่อเนื่องผลบุญแม้กระทั่งตายไปแล้วยังอยู่อะไรฮะ ยังได้รับในขณะที่เราน่ะเสียชีวิตไปแล้ว ตัคชัลฟักรแม้และก็ ท่านนบีบอกอีกคุณลักษณะหนึ่งก็คือในขณะที่ท่านนั้นกลัวความจนอัลลอฮ์กลัวหมด บริจาคไปเลยจะจะหมดนั่นแหละ การทำซอดากอฮ์ที่ประเสริฐสุด ตะอัมมะละกิตะอัม ตะอัมมะละกีนอัลกีนาหวังรวย หวังที่จะรวย ปรารถนาที่จะรวยคนแบบนี้อัลลอฮ์ถ้าจ่ายไปก็หมดดิ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนจะได้รวยจะได้มีทรัพย์สินได้ได้เยอะๆบางคนบอกว่าอะไรฮะบริจาคได้ยังไงล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวให้รอให้รวยก่อนแล้วบริจาคอัลลอฮ์พี่น้องเมื่อเรามีพันหนึ่งก็ต้องมีพันหนึ่งก็ต้องอยากได้หมื่นหนึ่งมีอยากได้หมื่นก็อยากเออเดี๋ยวอีกบริจาคเดี๋ยวได้แสนก็บริจาคพอมีแสนบอกเดี๋ยวล้านหนึ่งค่อยบริจาคมีล้านบอกขอสองล้านเดี๋ยวค่อยบริจาคนั่นแหละเขาเขาจะผัดเรื่อยไปโดยที่อะไรฮะ โดยที่เรานั้นไม่ได้อะไรฮะ ไม่ได้บริจาคท้ายที่สุดแล้ว ดังนั้นอยากที่จะให้เราคิดนะครับว่าชีวิตผู้ศรัทธาจะต้องทำคุณงามความดีให้เยอะๆและบริจาคบ่อยๆนะถึงแม้ว่าจะเล็กน้อยก็ตามวะลาวะลาตัมฮะลุฮัตตาอิซาบะละกะฮุลกูม และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวเตือนพวกเรา ว่ามนุษย์นั่นนะฮะ นะว่ามนุษย์เนี่ยนะจะนะ จะเพิกเฉยแต่เรื่องในการบริจาคนะฮะจนกระทั่งนะครับชีวิตเนี่ยความตายมาถึงลูกกระเดือก เนี่ย ถึงจะบริจาค ยังไม่ได้บริจาคหรอก จนกระทั่งนะชีวิตมาถึงลูกกระเดือก ฟะกุลตุลิฟูลานินกะซาวะลิฟูลานินกะซาวะกัดลิฟูลานิน พอมาถึงแล้วค่อยกล่าวว่าเออเอาอันนี้นะไปให้กับคนนั้นนะเอาคนนี้นะไปให้กับคนนี้นะและอันนั้น มันย่อมเป็นของคนนั้นจริงๆนะ นี่คือสิ่งที่อะไรครับ สิ่งที่เราได้คิดดังนั้นพี่น้องครับ อยากที่จะให้พวกเราคิดนะครับว่าซอดากอฮ์ที่ประเสริฐสุด นะ ว่าเป็นอย่างไรหนึ่ง ที่เราได้คิดคนใกล้ตัว นะ และประเสริฐสุดอะไรครับในขณะที่เรานั้นสุขภาพดี สามในขณะที่เรานั้น กลัวความจน สี่ในขณะที่เรานั้นเสียดาย นี่คือสิ่งที่ การทำซอดาเกาะห์ที่ดีที่สุดดังนั้นวันนี้นะครับ ประตูสู่ความเมตตาก็ต้องจากลากับท่านพี่น้องไว้เพียงเท่านี้หวังไว้ว่านะครับเราจะได้ประตูประตูนี้ไปถึงแม้ว่าจะแค่เพียงเล็กน้อยเศษเงินของเราก็ตามแต่ขอให้ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกคนที่ใช้ทรัพย์สินไปในทิศทางที่อัลลอฮฺพึงพอใจวันนี้ก็ต้องจากลากับพี่น้องไว้เพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Allah ya Tuhan, Ar-Rasul qudwatuna.